ก็ได้มาแล้วครับสำหรับลำโพงบลูทูธลำโพงสำหรับเล่น เอ็ม พี สาม นะครับรุ่นฮอตฮิตในตอนนี้ครับดูกล่องเลยครับทุกท่านเบลอบาร่าเลยครับนี่แกะให้ดูนะครับว่าข้างในมันเป็นอะไรยังไงนะครับนี่โอ้โหแกะให้ดูเลยครับผมตอนนี้ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะอ่านว่ายี่ห้ออะไรนะครับนี่ครับ S O D L K จะอ่านว่ายังไงล่ะครับเนี่ยนี่ครับโสดแล้วค่ะโสดแล้วครับบอกหรือยังไงครับเนี่ย S O D L K โสดแล้วค่ะโสดแล้วครับเออครับครับผมจะเรียกยี่ห้อนี้แล้วกันครับโสดแล้วค่ะโสดแล้วครับนะครับรุ่นห้าหนึ่งหนึ่งสองเจ็ด plus นะครับแกะเลยครับเป็นไงครับผมโอ้โห เห็นว่า สุดยอดเลยครับยี่ห้อนี้ โอ้โหกล่องใหญ่พอสมควรครับทุกท่านโอ้โหน้ำหนักด้วยนะเนี่ยโอ้โหดูจากรูปนี่สวยงามเลยทีเดียวนะครับเนี่ย Portable Super Loud บี ที Speaker Cinematic Cinematic Experience นะครับ Hi-Fi Audio นะครับโสดแล้วค่ะโสดแล้วครับ เอส หนึ่งหนึ่งสองเจ็ด Plus โอ้คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับนี่โอ้โหหนักนะครับเนี่ยกี่กิโลก็ไม่รู้เนี่ย แวบโอ้ โอ้โหเขาให้อะไรมามั่งครับเนี่ยโอ้สายออกครับนี่ออกอินมาครับนี่ ทาน สาม เอ สองก้อนสายชาร์จ Type C นะครับรีโมทด้วยครับโอ้โอ้รีโมทใหญ่ยาวเลยนะครับนี่เราต้องมาดูกันนะว่าการใช้งานมันเป็นยังไงนะครับสำหรับรีโมทนะครับไมค์ลอย สองอันครับทุกท่านโอ้ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนิดหนึ่งนะครับนี่โอ้ออกแบบสวยงามเลยนะครับเนี่ยโอ้ดูดีดูแพงเลยครับนี่แต่ไม่แพงนะครับไม่แพงทุกท่านไม่น่าเชื่อว่าผมจะได้มาในราคาสี่สิบแปดนะครับไม่ถึงห้าเลยครับทุกท่านไมค์สองตัวครับ เราจะเอาตัวนี้ออกนะครับชั้นต่อไปโอ้โหทุกท่านนั่นแหละครับ สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในนะครับกล่องนี้นะครับทุกท่านก็คือเจ้าตัวเครื่องนี่เองครับโสดแล้วค่ะโสดแล้วครับโอ้ค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับเนี่ยโอ้ให้มาพร้อมสายครับสายสะพายนะครับเนี่ยแล้วก็คู่มือนะครับอืมโอ้ ออกแบบสวยงามมากทุกท่านหรูดูแพงจริงๆนะครับเนี่ยค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับเนี่ยผมจะลองเปิดดูเลยนะครับเนี่ยโดยที่ผมยังไม่ต้องชาร์จนะครับโดยที่ผมยังไม่ไม่ชาร์จแบตนะครับให้แบตจากโรงงานเขาทำงานเลยครับนี่โอ้ปุ่ม volume ขนาดใหญ่ครับปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้ครับ on off ตรงนี้นะครับกดเลยนะครับ โอ้ มีคำว่าไฮไฟแล้วก็บลูทูธรอรับสัญญาณบลูทูธนะครับจะลองไมค์ดูก่อนนะครับท่าน โอ้ดูข้างๆเขาก่อนนะครับจะมีไฟตรงนี้นะครับโอ้ไฟ อาร์ จี บี นี่สลับสีกันสวยงามเลยครับนี่ตอนกลางคืนน่าจะสวยมากครับทุกท่านโสดแล้วค่ะโสดแล้วครับนี่จะลองไมค์ก่อนนะครับเนี่ยไมค์เขาเนี่ยเป็น Type C นะครับเนี่ยแสดงว่ามีแบตภายในแล้วก็ชาร์จด้วย Type C ครับจะลองเปิดดูนะครับว่ามีไฟอยู่ไหมนะครับโอ้มีครับทุกท่านครับโอ้มีอยู่ครับมีสองขีด โอ้โหทุกท่านครับแค่โหลแค่นั้นนะครับเสียงดีมากครับ
โลหนึ่งสองสามสี่
โลโล
โลโลโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โล
โอ้อันนี้เพียวๆนะครับไม่มีโคนะครับ
โลโลโลหนึ่งสองสามโล
ผมไม่รู้ว่าอ่า reverb echo เขานี่เปลี่ยนได้ไหมนะครับนะครับหรือว่ามันจะมีชนิดเดียวนะครับ โอ้ การใช้งานเยอะแยะเลยครับโอ้ยเรามาทดสอบเสียงก่อนนะครับ เดี๋ยวการใช้งานค่อยมาว่ากันครับว่าปุ่มไหนเป็นยังไงนะครับโล
โลโล test โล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 
แต่ว่า volume volume ไมค์เนี่ยที่เห็นก็คือว่าไม่เกี่ยวกับ volume main นะครับ main volume นี่ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้น่าจะใช้ control พวกดนตรี เอ็ม พี สาม บลูทูธต่างๆนะครับ เสียงเพลงนะครับ แต่ volume ไมค์แยกต่างหากนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์โล
โลโล
ที่เป็น reverb นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ echo ไม่ใช่ delay นะครับ เป็นเป็น reverb นะครับ
โล test โลสองสามโลโลโลสองโลสอง
โอ้จะมีเอฟเฟกต์นะครับ ฟังก์ชันของเสียงไมค์เพิ่มเข้ามานะครับรุ่นสองสามสี่รุ่นสองสามสี่รุ่นสองสามเสียงดีมากครับ เดี๋ยวจะต้องลองเป็นเสียงเพลงต่ออันดับต่อไปนะครับ ทดสอบด้วยเสียงดนตรีอันดับต่อไปนะครับ ตัวนี้ test ไมค์ก่อนนะครับ นี่ครับส่วนมากในการรีวิวของรีวิวสินค้าผมจะทำประมาณนี้นะครับ สไตล์ใครสไตล์มันครับ ผมก็จะถนัดแบบนี้นะครับ รีวิวกันยาวๆไปเลยครับว่าการใช้งานมันเป็นยังไงนะครับ ให้ทุกท่านได้เห็นกันไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะยาวสักนิดหนึ่งนะครับ อ่าเรามาดูด้านหลังนะครับทุกท่านครับเนี่ยนี่ก็จะเป็นจุดชาร์จนะครับ ดี ซี ห้าโวลต์นะครับเป็น Type C นะครับสัญลักษณ์สีส้มแล้วก็คือชาร์จเร็วได้แน่นอนนะครับตรงนี้ แล้วก็ ที เอฟ ก็ ยู เอส บี ก็คือเล่นจากแฟลชไดรฟ์หรือ Memory Card ที่เป็น Micro เอส ดี นะครับแล้วก็ Instrument นี่ตัวนี้น่าจะเป็นสำหรับเครื่องดนตรีนะครับเป็นภายนอกได้นะครับนี่ก็เป็นไมค์นะครับ โอ ที จี Monitor Aux โอ ที จี นี่ก็ถ้าท่านมีสาย โอ ที จี ที่เป็น Type C ทั้งสองด้านแล้วก็เสียบเข้ามือถือ แล้วก็เปิดเพลงจากมือถือได้เลยครับมันก็จะออกลำโพงเลยนะครับมอนิเตอร์ก็จะน่าจะเป็นเอาไปต่อขยายข้างนอกนะครับ aux เนี่ยน่าจะเป็น aux in นะครับนี่ aux in นะครับหมายถึงว่าเอาสายที่เขาแถมให้มาเสียบเข้ากับมือถือสำหรับท่านที่ไม่ใช้ระบบบลูทูธนะครับก็ประมาณนี้ครับนี่ด้านหลังนะครับนี่แต่ยอมรับในเรื่องการดีไซน์นะครับโอ้เขาแบบออกแบบดีไซน์หรูดูแพงนะครับนี่ผมว่านี่ไม่ไม่หนีกันกับยี่ห้อดังๆเลยนะครับนี่ถ้าว่าไปแล้วเนี่ยของจีนถ้าตั้งใจจะทำออกมาให้มันดี ผมว่าเขาก็ทำได้นะครับไม่กองแกงนะครับนี่ดูจาก body ดูจากวัสดุที่เขาใช้ทำเนี่ยครับเนี่ยนี่ครับใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทดสอบเรื่องเสียงเพลงกันนะครับ